สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอ
สบายดีพบกับ LT Vision ขอกำลังใจให้นักเตะทีมชาติลาวชายและหญิงสู้ศึกฟุตบอลเอเชีย การแข่งขันที่กำลังจะมีขึ้น 2 รายการของนักเตะทีมชาติลาวครับ มี 2 ประเภทนะครับก็คือชายและหญิงครับ ซึ่งตอนนี้นักเตะหญิงทีมชาติลาวนะครับจะทำการแข่งขันในรายการ AFC Women ASEAN Cup 2022 Qualify ซึ่งจะแข่งขันกันที่ประเทศบาห์เรน ซึ่งตอนนี้ครับนักเตะทีมชาติลาวหญิงก็ได้ฝึกซ้อมอย่างเอาจริงเอาจังนะครับ โดยบรรยากาศภาพรวมทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง โดยทีมชาติลาวประเภทหญิงนะครับ อยู่กลุ่ม A ร่วมกับไต้หวัน แล้วก็บาห์เรนซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันนะครับ ก็จะแข่งขันกันในวันที่ 18 ตุลาคม เวลา 22 นาฬิกา ลาวพบไต้หวัน วันที่ 21 ตุลา เวลา 22 นาฬิกา บาห์เรนพบกับลาวครับ และเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพจฟุตบอลทีมชาติลาวได้เผยภาพ นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ภายใต้การนำของวีเซวาลัสกุนซือชาวสิงคโปร์ได้ออกเดินทางสู่ประเทศมองโกเลียเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U23 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 25-31 ตุลาคมนี้ ทั้งนี้ครับสปป.ลาวอยู่ในกลุ่ม J ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รอบคัดเลือกนะครับ ร่วมกับเจ้าภาพมองโกเลีย ไทย และมาเลเซียครับ โดยตารางการแข่งขันครับจะมีดังนี้ครับ วันที่ 25 ตุลาคม 14 นาฬิกา ลาวพบมาเลเซีย วันที่ 28 ตุลาคม เวลา 14 นาฬิกา ลาวพบไทย วันที่ 31 ตุลา เวลา 14 นาฬิกา ลาวพบมองโกเลียครับ โดยจะมีการแข่งขันที่สนาม MFF Football Center ฟุตบอลรายการนี้ครับ จะคัดเอาแชมป์กลุ่มทั้งหมด 11 ทีม และรองแชมป์ที่มีผลงานที่ดีที่สุดอีก 4 ทีม เข้ารอบสุดท้าย ชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานในปี 2022 ครับ ส่งกำลังใจช่วยทีมชาติลาว ทั้งประเภทชายและหญิงกันด้วยนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ